โอ้โห
โอ้ยฝน
ระวังโดนดูดนะ
ด้วย
เฮ้ยฟ้าผ่าด้วยอันนี้ต้องเราเดินโอ้ยเชี่ย
เลย
ดีแล้ว
ไปวิ่ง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  เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ว้า เชี่ยตกใจ
เฮ้ย
โอ้มีระเบิดด้วย
ระเบิดอีกแล้ว
โอ้ ไม่ต้องใช้หรอกไฟฉาย มันมีจำกัดไง เสียงอะไรอะ แม็ก แม็ก แม็กกูอยู่ไหนอะ ไอ้สัตว์เอ้ยตกใจ นึกว่าโดนลากไปแดกแล้วกูกลัวใช่ไหมแล้วคือแกจะวิ่งกลับไปเมื่อกี้
ไม่ได้ของเลยอ่ะวันนี้
ได้แค่อย่างเดียว
ทางมันตัน
เฮ้ยระวังแม็กระวังฟ้าผ่าฟ้าผ่า อ๋อผ่าข้างบน
ไป ไปวันต่อไปเลยวันนี้ไม่น่าได้เลยละ
แต่ฟ้าจะผ่ามึงนะเอาไปดีกว่างั้นถ้าไปดิ
วิ่ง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  โดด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 วิ่ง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 
เฮ้ยวางก่อนวางก่อนวางของก่อนแม็กวางของก่อน
รอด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 
รอดจริงปะเนี่ยฮัลโหล แม็กรอดก็เฮียแล้ว รอดอะไรของมึง นี่ตัน
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
เดี๋ยวมันก็มาหรอกแม็ก นี่ไง โอ้เจอของแล้วโอ้ยแต่ว่ะ แม็ก ยักษ์นั่นเนี่ยกูบอกแล้วเว้ยไอ้สัส แต่ก็ตายหากันหมด
ของเล่น
กลับเลยไหมแม็กกลับเลยหรือเปล่ากูอยากกลับแล้วเนี่ย แล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้ว ได้ยินหรือเปล่าของมาขายได้ยินหรือเปล่า แม็กไปกดรัวๆเลย
มาแล้ว
เกือบตายไอ้เหี้ย ลืมซื้อไปสายสัตว์เลยหูยมองหนาจัดอะ
ดูมืดจัด
โอ้แม็กมองโคตรหนาเลยสัตว์แม็กมองอะไรไม่เห็นเลย ตรงเลยตรงเลยตรงเลย เฮ้ยแต่ตรงนี้เป็นทางเหวดิแม็ก เหวแม็ก
โอ้ล่วงมาแล้ว จะขึ้นไงอ่ะ ไอ้ stamina หมดน่าจะหมด
โอ้ยไอ้อะ
เป็นน้ำใต้
เอาเช็ด อ่ะ
ตกน้ำตาย
เดี๋ยวไม่ทันผ่าอะไรเลย แม็กลังเพิ่มสุดสวยแม็ก
ติ๊ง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 
โอ้ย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  กูจะตายแล้วไอเวน แม็ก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  ไปแล้วเฮีย สบายสบายเหมือนเรามาต่างพักตากอากาศอะแม็กเอ้ย ชิวๆไง วันเนี้ยมาดูของ
เอ๊ะมีของมีของมีของ
เชื่อเหรอปลาเหรอ ปลาเขาหน้าโคตรโง่ไอ้สัส ดูหน้ามันดิ อยากเจอผีโว้ยอะไรอ่ะอุ้ย ถาดทำขนม <laughs> คุกกี้เฮ้ย
ไม่มีอะไรหรอก
<laughs> เสียงกูไม่น่าเชื่อถือเลย แล้วมันเก็บรังผึ้งได้ด้วยมึงรู้ป่ะ
เดี๋ยวกูล่อมึงเก็บ
ถ้ามึงล่อได้อยู่คนละฝั่งอะได้อยู่กูอยู่ฝั่งขวานะเดี๋ยวมึงเข้าไปล่อแล้วกูเข้าไปเก็บ1 2ล่อเลยล่อเลย ใกล้กว่านี้ใกล้กว่านี้
ไม่ดู
เฮ้ยมันไม่ทำอะไรเหรอ
ไอ้นะ นี่
เฮ้ยอย่าเข้ามาหากูดิอย่าเข้ามาหากูอย่าไปเลยไปเลยไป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 เร็วเร็วเร็วดีเร็วดีเร็ว มึงเป็นคนหยิบแต่มันไล่กู กูก็งงมาดิ แล้วกูก็ตาย
ตัวมึงตายเหรอ
ใช่เฮียมึงเป็นคนหยิบแท้ๆเฮียแม่งหันมาหากูสัตว์กูโคตรงง กูผิดอะไร เฮ้ยทางพึ่งอีกแล้ว
นี่รังผึ้งอีกอัน
นักยาจ้ะ
เดี๋ยวค่อยเก็บตังค์ครับอุ้ยสองลังเลยไอ้
อ๋อโอ้โหรวยๆเลยอะ
แต่คนละลังแล้ววิ่งได้อยู่นะ
ได้กระทืบไปดิโดนกูกระทืบไปดิ
เดี๋ยวรอขากลับก่อน
ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย โอ้ shit
เวลาสแกนคนหนึ่งมันเห็นทั้งหมดเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะโอ้ยมีปืน อ้าวมึงมีกุญแจอ่ะมีป้อมปืนด้วยอ่ะ กดได้ปะ
ไม่ได้ แต่ถ้าแบบ
อีกฝั่งหนึ่งปะ
<laughs> หันไปก็ว่าโดนยิงแน่เลย
<laughs> รออะไร มาฝั่งนี้ก่อนแม็กมา
นี่ก็
เอาไปนู่นเหรอไป แม็ก แม็ก Holy moly และเขาก็ได้ตายอย่างสงบ วาย ไม่มีเพื่อน กูเหงาเหงาแม่งมึงใช้ไม่ใช้จะหมดแล้วเหรอเนี่ยแม็กบ้าปะเนี่ย พวกมึงน่ะมันกากกูไปแล้วพึ่งก็กากดาวตรงนี้แม่งโคตรกาก <laughs> กูกลับแล้วลาก่อนเจ้าดาวโง่โง่
มันต้องเปลี่ยนดาวก่อนหรือเปล่าวะ
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว เต้นก่อนแม็กเต้นก่อน
Welcome to our disciplinary process.
ตึงตึงตึงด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 ึง